แสดงความยินดีด้วยกับทุกๆคนเลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีค่ะ ค่ะ เรียนเชิญคุณพิษณุด้านหน้าเลยนะคะ ค่ะและช่อดอกไม้ด้วยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ รับช่อดอกไม้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณพิษณุอยู่บนเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมอบอีกรางวัลหนึ่งค่ะค่ะแล้วก็เชิญน้องๆนะคะแสดงความยินดีด้วยกล่าวความรู้สึกนิดนึงค่ะ
ก็ เดี๋ยวรอทักทายทุกคนก่อนแล้วกันนะครับ เอ็งโย สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ ขอบคุณนะครับก็ ขอขอบคุณมากครับก็จริงๆพวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าอันนี้เป็น รางวัลแรกของพวกเรา PROXIE ในปีนี้เลยนะครับผมก็อยากจะขอบคุณทาง Maya TV Awards มากๆเลยนะครับผมที่มอบรางวัลดีๆแล้วก็จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ของพวกเรานะครับผมผู้บริหารจากค่าย Brothers Music นะครับผมก็ขอบคุณที่ร่วมกันสร้าง PROXIE ขึ้นมานะครับแล้วก็คอยช่วยกันดูแลพวกเราแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ออกมาจนแบบว่าแฟนๆพวกเราก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะครับที่มีส่วนร่วมทำให้ทั้งเพลงทั้งตัวพวกเรา PROXIE เองก็ได้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับผม
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกเราเองก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับของพวกเรานะครับชาว USER ของพวกเราก็ดีใจมากๆเลยครับที่วันนี้ได้ขึ้นมารับรางวัลตรงนี้นะครับก็ไม่มี USER ก็ไม่มีพวกเราเหมือนกันครับ
มีใครจะกล่าวอะไรอีกไหมคะ ได้นะคะได้นะคะ
เอาให้ครบทุกคนเลยแฟนคลับอุตส่าห์มารอ
ครับก็อยากจะอ๋อครับ ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับเหมือนกันครับผมขอบคุณ USER มากๆครับที่คอย support พวกเราครับผมแล้วก็รางวัลนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นที่เราจะผลิตผลงานดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกันต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
มีอีกไหมคะ มีใครอยากจะกล่าวอีกไหม
ครบไหมครบยังครบยัง
ทุกคนรอฟังเสียงอยู่นะคะ อยากจะฟังให้แบบครบทุกคนเนาะ
ใช
ครับก็
่
ขอบคุณครับ <coughs> ก็ขอบคุณ User ขอบคุณBrothers Music นะครับ แล้วก็ข่าวดีก็คือเร็วๆนี้พวกเรา กำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองนะครับ ในวันที่ 13 สิงหาคมที่ Thunderdome ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะครบไหมคะ
ผมในเมื่อบอกว่ามีคอนเสิร์ตเดี่ยวกันแล้วพวกเราก็จะมีอ๋อโอเคครับ ในเมื่อ ขอบคุณครับในเมื่อพวกเราจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้วพวกเราก็จะกำลังจะปล่อยอัลบั้มเต็มของ PROXIE อัลบั้มแรกครับผมก็สามารถติดตามได้ทาง Official เลยครับผมก็ ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับขอบคุณ USER ทุกคนที่ทำให้พวกเรามีรางวัลอันนี้นะครับขอบคุณมากครับผม
เอาละค่ะขอบคุณน้องๆมากๆนะคะเอายังเหลืออยู่อีกหนึ่งท่านโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
ครับ Yeah ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรา PROXIE นะครับ แล้วก็นี่รางวัลแรกของพวกเรา PROXIE ครับก็ดีใจมากครับผมก็ไปติดตาม PROXIE ได้ ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็ขึ้นแล้วครับผมก็ไปฟังเพลงเราเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ support เราครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะสู้ๆทำงานต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ